ดอกกุยช่ายผัดตับ นะคะ เมนูเช้านี้นะคะ เก็บดอกกุยช่ายนะคะ นี่ค่ะ ได้เยอะมากเลยอ่ะ เยอะมาก ถ้าไม่เก็บมันก็จะแก่นะคะ ต้อง ต้องรีบเก็บ ผักที่เรา เก็บมานะคะ เดี๋ยวเราก็จะหั่นนะคะ แต่เวลาพี่สาวเขาเขาผัดนะ พี่สาวก็จะเด็ดนะ พี่สาวบอกว่าต้องเด็ด ไม่งั้นไม่รู้ว่าตรงไหนแก่ ถ้าเด็ดได้แสดงว่าไม่แก่ พี่สาวบอกอย่างนั้น แสดงว่าพี่สาวเขาพูดถูกนะเนี่ย เนี่ยนะคะ มันเด็ดไม่ได้ เด็ดไม่ได้นะคะ เนี่ย เด็ดไม่ได้เนี่ยแบบเนี้ย เด็ดได้ถึงตรงนี้นะคะ ดังนั้นมันต้องใช้เวลาเนาะ ดังนั้นมันต้องใช้เวลานะคะ เวลาเด็ดนี้นะคะ อันนี้แสดงว่ามัน มันอ่อนนะ มันเด็ดได้ เนี่ยอย่างนี้นะคะ เด็ดได้ อย่างนี้เนาะ อันนี้เด็ดได้เนาะ อย่างนี้นะคะ ไม่ได้ใส่ถุงมือแล้วมันจะทำให้ให้เล็บดำนะคะ เนี่ย เวลาเราทำกับผักกับผลไม้เล็บจะดำนะคะ นี่นะคะ เนี่ยมันมันเด็ด มันเด็ดยากนะคะ ดังนั้นมันก็แสดงว่ามัน มัน มันแก่แล้วเนาะ นี่นะคะ มันก็เลยถ้าเด็ดแบบนี้มันจะช้านะ ดังนั้น ภรณ์ก็ ขอ stop stop ไปก่อนแล้วกันนะ เพราะมันจะยาวเกินไปเนาะ เด็ดเสร็จแล้วค่อยถ่ายทำนะคะ นี่เสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้ว ได้หนึ่งถ้วยใหญ่ๆเลยนะคะ เราจะผัดแค่นี้พอนะคะ ผัดมากกว่านี้เดี๋ยวกินไม่หมดนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะหั่น ตับนะเยอะ แค่นี้พอเนาะ ก็ กระเทียมเนาะ ใส่ห้ากลีบนะคะ ทุบ เราจะผัดเลยนะคะ น้ำมันไป ใส่หมูลงไป นี่พอแล้วเนาะแค่นี้เนาะเหลือแค่นี้พอแล้วเนาะ ใส่หมูเลยนะ หมูมันจะติดกระทะป่ะ หมูชิ้นเบ้อเร่อเลย โอ้โห หมูชิ้นใหญ่มาก ไม่รู้หั่นถูกไหมแบบนี้ หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง หมูเด้งกำลัง ฟีเวอร์หมูเด้ง น้ำมันหอย ไม่ต้องเยอะเนาะ ไม่รู้ใส่เท่าไหร่นะคะน้ำปลา เท่ากับน้ำมันหอย เกือบช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาลชิ้นหนึ่งก็พอนะคะ น้ำตาลชิ้นหนึ่งก็พอเพราะว่า ดอกกุยช่ายมันหวานนะคะก็ปรุงรสนะคะปรุงรสปรุงรสต้องใส่นะไม่งั้นมันไม่อร่อยนะปรุงรสหนึ่งช้อนชา นี่นะคะ ใส่น้ำอีกนิดนึงดีกว่า กลัวผักไม่สุก ใส่น้ำอีกนิดนึง อย่างหนึ่งตับก็ชิ้นใหญ่ใหญ่ จะสุกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ หั่นตับใหญ่เกินนะคะ โอเคเดือดแล้วใส่ผักลงไป ปึ๊บ เมนูวันนี้จืดๆนะคะเราก็จะทำ เอ่อ เอ่อพริกสดน้ำปลามะนาวนะคะ เพราะว่ามันมันจืดนะคะ เราก็มีไข่ต้มเหมือนเดิมนะคะมีทุกเช้า อืม อร่อยอร่อยอย่าบอกใครเชียว โอเค พอละ ไม่ต้องเติมน้ำหรอกแห้งๆอย่างนี้แหละ โอเค เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟค่ะ